ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Reviews Hitachi ZX200 วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวเรื่องพื้นที่ภายในและฟีเจอร์ของรถยนต์ในปี 2025 ถ้าคุณกำลังมองหารถใหม่ในปีนี้ห้ามพลาด เพราะเราจะพาไปดูว่ารถรุ่นใหม่ๆ มีอะไรโดดเด่นบ้าง ทั้งในเรื่องความสะดวกสบายการใช้งาน และนวัตกรรมอัจฉริยะ เริ่มจากพื้นที่ภายในกันก่อนเลยรถรุ่นปี 2025 ส่วนใหญ่ ได้รับการออกแบบ ให้มีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถแฮชแบ็กขนาดเล็ก หรือ SUV ระดับพรีเมียม โดยเฉพาะพื้นที่เบาะหลังมีการเพิ่มความยาวของที่นั่ง และระยะห่างระหว่างเบาะทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายมากขึ้น แม้แต่รถขนาดเล็กก็ยังให้ความรู้สึกโปร่งสบายไม่อึดอัด พื้นที่เก็บสัมภาระก็ถูกพัฒนาเช่นกันเบาะหลังสามารถพับได้แบบยืดหยุ่นหลายรุ่นมีระบบแบ่งสัดส่วน หรือช่องเก็บของลับที่ซ่อนอยู่เหมาะสำหรับครอบครัว หรือผู้ที่ชอบเดินทางไกลบางรุ่นของรถยนต์ไฟฟ้ายังมีช่องเก็บของด้านหน้าหรือที่เรียกว่าฟรังเพิ่มอีกหนึ่งจุดเก็บสัมภาระ ต่อไปคือเรื่องฟีเจอร์ปี 2025 ถือเป็นปีแห่งรถอัจฉริยะหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ ตั้งแต่ 10-15 นิ้วกลาย เป็นมาตรฐานมีระบบเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto แทบทุกรุ่นบางรุ่นมีผู้ช่วยอัจฉริยะที่ใช้ AI เข้าใจภาษาพูดธรรมชาติสั่งงานได้ง่ายยิ่งขึ้น เช่นปรับแอร์นำทางหรือส่งข้อความโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย เทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็ได้รับการพัฒนาเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบช่วยรักษาเลนกล้องรอบคันเซ็นเซอร์เตือนมุมอับและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติหลายรุ่น เริ่มใส่มาเป็นมาตรฐานทำให้การขับขี่ในเมือง หรือถนนที่แออัดปลอดภัยและสะดวกขึ้นมาก ในส่วนของความสะดวกสบายรถรุ่นใหม่ หลายคันมีฟีเจอร์หรูๆอย่างเบาะนั่งแบบระบายอากาศที่ชาร์จ ไร้สายไฟตกแต่งภายในระบบปรับอากาศแยกโซน และซันรูฟแบบพาโนรามารถบางรุ่นแม้จะราคาประหยัดก็เริ่มมีอุปกรณ์เหล่านี้มาให้แล้ว อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในห้องโดยสารเช่นหนังเทียมผ้ารีไซเคิลหรือพลาสติกจากวัสดุธรรมชาติทำให้รถไม่เพียงดูดี และใช้งานสบายแต่ยังรักโลกอีกด้วย สรุปเลยว่ารถยนต์ปี 2025 มุ่งเน้นทั้งเรื่องพื้นที่ใช้สอย และการใส่ฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเลือกซื้อรถประเภทไหนคุณจะได้ฟังก์ชันมากกว่าที่เคย ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้และอยากติดตามรีวิวรถรุ่นต่างๆ เพิ่มเติม อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Review Hitachi ZX200 แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า